นะครับ แต่ว่าประกอบภาพออกมาเป็นตัว C หรือ C curve ใช่ไหมเป็น C curve นะเป็นตัวตั้งนะครับ มีตัวตึกสูงเนี่ยเป็นตัวตั้งเพื่อที่จะมาเบรกสายตานะฉะนั้นถามว่าภาพนี้เอียงไหมไม่เอียงเพราะว่าสีเขียวจะหนักใช่ไหมไอ้ตัวนี้ก็จะมีความหนักเหมือนกันนะครับ ก็จะถ่วงซ้ายขวาให้เท่ากันพอดีนะครับ ลักษณะภาพนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เราถ่ายตัดนะฮะแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นหนึ่งส่วนใช่ไหมสองส่วนหรืออาจจะถ่ายตัดกลางเลยก็ได้ ถ้าเกิดมันเป็นลักษณะที่เป็น C curve ลักษณะนี้นะ นะ ภาพนี้เป็นตัวถ่ายลักษณะของสถาปัตยกรรมเชิงเน้นนะครับ เน้นอะไร เน้นตึกที่อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วมีตึกล้อเห็นไหมมีตึกล้อ มีใบหยกข้างหลังล้อนะครับนะใบหยกก็แบบนี้ ข้างหลัง ไม่ใช่ใบหยกเป็นตึกเจวเวลรี่ ใช่ป่ะ สูง31 ชั้น เคยขึ้นไปข้างบน สั่นปั๊บปั๊บ นะอันนี้ก็เป็นการถ่ายฟีทิวทัศน์ทั่วไป ลักษณะเหมือนกับ cityscape นะครับ ลักษณะเหมือน cityscape ตอนนี้จากห้างานที่ให้ถ่ายเนี่ยห้างานที่ให้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยดูทีละงานว่าถ้าจะเอางานไหนที่เราจะทำ texture พิเศษ หรือทำเทคนิคพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องแปลงไอ้ตรงนี้ซะก่อน เพราะว่าต้องการไฟล์ใหญ่นะ เนื่องจากว่าไอ้เนี้ยไฟล์มันเล็กนะ ไอ้ตัวเนี้ยไฟล์มันจะเล็กนะ9 เมกนี่เองใช่ไหมถ้าเกิดเราแปลงเราจะได้ไฟล์ที่ใหญ่กว่า ขอแปลงก่อน นะ แคนนอนแน่นะ ไม่ได้มาหลอกกันนะ แน่ใจ
แน่ใจตอบ
แน่ใจครับ คุณอย่ามาหลอกนะ ขอแก้ก่อนนะ ไม่ออก วิบวิวไม่ออก แต่ไม่จด ลองดู นิ่งเหรอ แล้วบอกแคนนอนได้ไงวะ
โควิดเมื่อกี้มันเขียวอีกขึ้นมาเลยนะคะอาจารย์
เกี่ยวขึ้นไหม
เขียว เนี่ยค่ะ
โอเค ไม่ทันเหมาะ contrast contrast จัดนิดหนึ่งนะครับ ไฮไลท์เซตติเมต มาดูนิดหนึ่งว่าภาพลักษณะนี้แต่มันเป็นภาพออกเชิงเก่านิดหนึ่งนะ เป็นภาพออกเชิงเก่านิดหนึ่งถ้าว่า เราทำให้มันเป็นขาวดำลองดูนะ กูดีไหม
ดูดี
แน่ใจ ว่าจะดูดี ไม่เชื่อมึงหรอก ทำเป็นรูปสีอยู่ แต่เขาดำไปทำที่หลังคา sharpness ลาก sharpness ให้ชัดขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยตัวนี้ ทำขาวดำน่าจะสวย นะเดี๋ยวเราไปทำใน Photoshop ก็ได้นะ งั้นเราเดี๋ยวทำในนี้ ดีไหม พี่เอว่าไงพี่เอ
เฉยๆนะครับอาจารย์
อะไรของมึงวะ มีเฉยๆอีก
ชอบแบบไหนบอกอาจารย์
ชอบแบบไหน
ชอบแบบไหน
จบคนแล้วไปลงไป
ฮะ
ไป
อันนี้ไหม
ไหนครับ
ก็บอกว่า
ฮะ
ชอบแบบไหน
เอาแบบไหนเอาเป็นขาวดำไหม นะเป็นขาวดำ แต่ขาวดำตรงนี้มันยังเป็น RGB อยู่นะเดี๋ยวต้องไปล้าง RGB ออกนะครับใน Windows ไม่ใช่ใน Adobe Photoshop 7 7 เคลียร์ได้ไหมเคลียร์ ไม่ขึ้น แน่ใจ ไม่
อืม
นี่คุณถ่ายด้วยเนี่ย Canon นะ คุณไม่ถ่าย Nikon นะ โอเค อันนี้เราก็ไปทำในตัวSaturate อีกทีแค่นี้ ลองดูดิ
พี่ต้องคงดึงฟ้าขึ้นมาสุดฤทธิ์เลย ฟ้าแซงนะ
เดี๋ยวงานนี้เอาม่วงก็ได้
เจอ
ตรงนี้
นี่สวยงามนะ
อันนี้น่าจะทำเทคนิคอะไรบางอย่าง เดี๋ยวลองดู นะเดี๋ยวลองดูแปลงซะก่อน เพราะบางทีแปลงพอแปลงเสร็จปั๊บนะมันก็น่าสนใจใช่ไหม
เพราะเขาแปลงเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
มันก็น่าจะ อะไรบนละ โอ้นี่กล้องมึงกลับได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
ได้เดี๋ยวครับอาจารย์ ได้
ได้ขนาดนี้เลย
ครับ
ได้แล้ว
เปลี่ยนที่ยืนอยู่
ได้แล้ว แล้วทำไมรูปนี้กูถ่ายไม่ชัดหรอ ไม่คม ทำไมถ่ายไม่คมใครถ่าย
มันก็จับกล้องอยู่สองคนครับ ผมก็อาจารย์
ใครถ่ายใครถ่ายโอ้โห สีหลอกเกินไปหรือเปล่าแล้วมันออกสีน้ำเงินอยู่ตรงเนี้ย มันไม่มีไม่เหรอ มีว่ะ
อืม
ประเทศนี้ทำไมเริ่มจะเป็นยี่เกกัน เอาดูดิ ไม่ขึ้นว่ะ ทำอะไร
พวกนี้คืออาจารย์ปรับ Picture Style ใช่ไหมครับ
ครับ ตอนนี้รับ
อืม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 
น้องขาว ใช่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเล่นอีกที แก้ซะก่อน แก้ซะก่อนแก้ซะก่อนแก้ซะก่อน นะ159เข้า159งานที่6เข้า159งานที่6 J P J P E G ไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษเลย งานที่6งานที่6-1001ดีไหม
ครับ
ได้นะ
นะครับ
อย่าหลอกกันนะ
ไม่ถอดครับ
เดี๋ยวที่วิไลจะพิมพ์หนังสือพระ เล่มละ20 บาทแล้วแต่ศรัทธา เนาะ ก็จะ ผมมีชื่อลงนะ จะลงทุกคนหรือจะลงเป็นแผนกของเรา
ครับ
ก็หัวหน้าคิดดูแล้วกัน
ได้ครับ
นะครับ
คนละเท่าไหร่ก็แล้วแต่ใช่ไหม
แล้วแต่แล้วแต่เล่ม20 บาทอะ
ครับ
เล่ม20 บาทแล้วก็ใครจะเอาหนังสือก็ติดไว้ด้วยว่าผมขอหนังสือด้วยอะไรเงี้ยนะ
รวบรวมวันไหนฮะ
ก็
รวบรวมเลยใช่ไหมฮะ
รวบรวมรายชื่อมาก่อน
ครับ
ไม่ใช่เก็บตังค์มาเลย
ได้
รวบรวมรายชื่อก่อนดี เป้มันเอา5 เล่ม
อันนั้นห้าเล่มมาอ่านเอง
นี่ก็จะเป็นประธานจัดสร้าง
มันจะเป็นประธานจัดสร้างอยู่ เล่มนี้ดีนะใครสวดตามนี้ ได้บุญนะ เพราะว่ามันจะมีอันนี้ด้วย ไม่นำถึงมันไหว้พระ5 ครั้ง นะใครไหว้ได้ดี พุทธธรรมพระสงฆ์ พระคุณพ่อแม่